พิมพ์เปลี่ยนรหัสไวไฟกะ
เออ แม่น แต่เจ๊าพอดีเน็ตมันมีปัญหาไง ก็เลยแจ้งช่างเข้ามาซ่อม ก็เลยหื้อเปลี่ยนไปตวยเลย
ก็ว่าอะหยังเข้าบ่ได้ กดเข้าจะใดก็เข้าบ่ได้ รหัสหยังอะ
รหัสกะ รหัส 123456
123456
เข้าได้ก่อ
123456 บ่ได้
มันก็แม่นแล้วนะ 123456 อะ เอาใหม่ ลองใส่ใหม่ผ่อลอ
1234 5 1 2 3 4 5 6 มันบ่ได้
อีหยังมันบ่ได้หา
เนี่ย มันบ่ได้เนี่ย ใส่จะใดก็ใส่บ่ได้อะ
นี่ นี่ เดี๋ยวเขียนหื้อผ่อก่อนเด้อ 123456 นี่ เห็นก่อ
123456 1 สองตั๋ว 3 สี่ตั๋ว 5 หกตั๋ว
123456 บ่ถูกเตี้ย
มึงก็ยังบอก 1 สองตั๋ว 3 สี่ตั๋ว 5 หกตั๋ว อ๋อ เนาะ มนุษย์